ราคาทองคำนะที่อยู่ในระดับที่สูงมากพร้อมๆกันกับราคา หุ้นวัดโดย S&P 500 ที่อยู่ในระดับที่สูงที่สุดที่เคยมีมาเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ใหม่ มันก็คือสะท้อน สภาวะ liquidity หรือปริมาณเงินในระบบนะที่ พูดง่ายๆคือมันล้นโลกนะฮะมันเหมือนกับไม่ได้อยู่ในกระเป๋าเรานะครับแต่มันอยู่ที่ใดที่หนึ่งในโลกแล้วมันมีอยู่เยอะมากนะ ก่อนหน้านี้นี่ก็คือรักษาสัดส่วนการลงทุนในสิ่งที่ผมเรียกว่า balance portfolio ของผมเนี่ยมาโดยตลอดเกือบ10 ปีไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับเที่ยวนี้นี่เพิ่งขอเปลี่ยน ตลาดหุ้นหรือนักลงทุนเนี่ย คาดการถูกนะฮะก็คือ Mag 7 นี่คือบริษัทที่จะเปลี่ยนโลก นะฮะที่จะเปลี่ยนโลกนี่คือสาเหตุที่โอ้โห มูลค่า ของมันถึงได้มหาศาลขนาดนี้และแนวโน้มตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าเขากำลังเดินไปสู่การเปลี่ยนโลกจริง นะฮะผมก็อด คิดไม่ได้ว่าคำตอบสุดท้ายอีก5 ปี10 ปีนะฮะมองย้อนกลับมาเนี่ยคำตอบก็คือ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงมันจะมี disruption เกิดขึ้นนะครับและ Mag 7 ก็ยังอาจจะมี Mag 7 อยู่แต่อาจจะไม่ใช่ชื่อเดิมก็ได้ วันนี้ก็อาจจะมีความจำเป็นต้องแตะประเด็นทิศทางการเมืองบ้างนะครับเพราะมัน ยังไงก็ปฏิเสธไม่ได้ส่งผลแน่นอนนะครับกับ ทิศทางและโอกาสการลงทุนความเป็นอยู่ของประชาชนคนไทยนะครับแต่หลักๆวันนี้ก็อยากที่จะพูดตามหัวข้อนะครับก็คือเรื่องของทิศทางและอนาคตเศรษฐกิจของโลกนำไปสู่ ผลต่อประเทศไทยเรานะฮะซึ่ง ผมอยากจะบอกว่า40 ปีชีวิตการทำงานของผม20 ปีแรกอยู่ในแวดวงการเงินการลงทุนสำหรับพวกเราที่อยู่ในบริษัทหลักทรัพย์นะครับก็อาจจะเคยจำบทบาทผมในวงการหลักทรัพย์ได้ หลังจากนั้นก็20 ปี ในวงการการเมืองซึ่ง ก็เน้นไปในเรื่อง ที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจโดยรวมๆสิ่งหนึ่งประสบการณ์40 ปีที่ทำให้ ผมตระหนักนะครับก็คือเราอยากที่จะรู้จักคนเราอยากที่จะจับกระแสทิศทางการเปลี่ยนแปลงนะวิธีที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือการติดตามวิธีการใช้เงินของคนคนนั้นหรือพูดง่ายๆคือการติดตามเส้นทางการเงินนะครับเส้นทางการเงินไม่ว่าจะเป็นของบุคคลของเพื่อนของลูกของหลานของภรรยาโดยเฉพาะนะครับหรือของประเทศเนี่ยนะจะเป็นตัว บ่งบอกเราส่งสัญญาณให้กับเราให้ชัดเจนที่สุดนะครับว่าแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับไม่ว่าจะเป็นความเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นความเปลี่ยนแปลงทางด้าน geopolitics ทางการเมือง ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยีหรือแม้แต่สิ่งแวดล้อมนะครับล้วนส่งผลกระทบต่อกระแสทิศทาง ทางการเงินทั้งสิ้น คราวนี้พอเรามาดูเรื่องของความเคลื่อนไหวของเงินนะฮะที่ผมบอกว่ามันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดนะที่จะให้คำตอบกับเราครับว่าการเปลี่ยนแปลงของโลกเนี่ยมันกำลังเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนนะฮะ ช่วงปี2ปีที่ผ่านมาผมเข้าใจว่าทุกๆท่านในที่นี้ก็คงเป็นนักลงทุนนะครับ ถ้าท่านลงทุน อยู่ในต่างประเทศซึ่งผมเชื่อว่าที่ผ่านมาก็คือทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับลงทุนต่างประเทศเนี่ยอันดับแรกนะครับก็ถือว่าได้รับผลตอบแทนที่ดีนะเกือบจะเรียกว่าลงทุนใน asset class ประเภทไหน ก็ได้รับผลตอบแทนที่ดีมาโดยตลอดนะฮะปีนี้นี่หวือหวามากนะฮะช่วงเดือนเมษาช่วงที่ประธานาธิบดีทรัมป์ได้ประกาศนโยบายการค้าออกมาใหม่ๆ asset class เกือบ ทุกประเภทก็ปรับลดลงนะแต่ว่าโดยรวมๆเนี่ยก็ถือว่า ดีมากๆแล้วก็ S&P 500 หรือราคาทองคำ แม้แต่ราคา Bitcoin ก็อยู่ระดับที่เรียกว่าสูงสุดหรือใกล้ๆสูงสุดนะครับที่เคยยืนมาในประวัติศาสตร์ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ถามว่ามันบ่งบอกอะไรกับเรา นะฮะ สำหรับผมเนี่ยคือคำตอบมันสลับซับซ้อนมากขึ้นนะอย่างเช่น ราคาทองคำนะที่อยู่ในระดับที่สูงมากพร้อมๆกันกับราคา หุ้นวัดโดย S&P 500 ที่อยู่ในระดับที่สูงที่สุดที่เคยมีมาเนี่ยนะฮะ เป็นเรื่องเป็นปรากฏการณ์ใหม่ เราเนี่ยที่อยู่ในแวดวงการลงทุนมาเนี่ยเราจะคุ้นเคยกับทองคำในฐานะเป็น safe haven นะฮะเป็นแหล่ง พักเงินนะฮะในช่วงที่ระดับความเสี่ยงมันสูง หรือพูดง่ายๆในโลกของการลงทุนที่เป็นการต่อสู้กันตลอดเวลาระหว่างความโลภกับความกลัวเนี่ย เป็นที่พักเงินในช่วงที่ความกลัวเนี่ยในตัวเราเนี่ยชนะความโลภนะฮะ แต่ปรากฏตอนนี้กลับไม่ใช่นะครับทองก็ขึ้นหุ้นก็ขึ้นพร้อมกันมันแปลว่าอะไร ผู้เชี่ยวชาญหลายๆท่านเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะได้รับฟังจากผู้เชี่ยวชาญจากทั้ง SCB แล้วก็จากทางบลจ.กสิกรนะครับ ลงในเชิงลึกว่าสาเหตุทั้งหมดที่มาเนี่ยคืออะไรแต่สำหรับผมเนี่ย มันก็คือสะท้อน สภาวะ liquidity หรือปริมาณเงินในระบบนะฮะที่ พูดง่ายๆคือมันล้นโลกนะฮะมันเหมือนกับไม่ได้อยู่ในกระเป๋าเรานะครับแต่มันอยู่ที่ใดที่หนึ่งในโลกแล้วมันมีอยู่เยอะมากนะฮะมันก็เลย มีผลทำให้ มูลค่าทรัพย์สิน ทุกประเภทเนี่ยสูงขึ้นนะครับคราวนี้พอเรามาดูเนี่ย เราก็จะเห็นนะครับว่า มันมีคำถามตามมาทุกครั้ง ที่ระดับราคาดัชนีระดับราคาสินทรัพย์ประเภทต่างๆอยู่ในระดับนี้เนี่ย คนจะพยายามให้คำอธิบายกับเราเสมอนะครับว่า this time is different ครั้งนี้ไม่เหมือนเดิมนะครับ จากที่ในอดีตราคาหุ้นเท่านี้ PE เท่านี้เนี่ย เดี๋ยวก็จะต้องมีการปรับลดลงจะต้องมีการขายออกมาแล้วเนี่ยเที่ยวนี้ไม่เหมือนเดิมเพราะว่าเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปเพราะว่า AI จะทำให้ประสิทธิภาพในการผลิตเพิ่มขึ้นนะครับส่วนทองคำตอนนี้ต้องขึ้นเพราะว่าอนาคตดอลลาร์มันไม่แน่นอนนะครับเพราะนั้นสภาพแวดล้อมไม่เหมือนเดิมอย่ากลัวอย่ากังวลนะ แต่ประสบการณ์ของพวกเราประสบการณ์ของผม40ปีเนี่ย ก็ผ่าน ชุดความคิดแบบนี้มาหลายรอบนะครับผมยังจำได้ ช่วงยุค 80s นะฮะที่หรือ 90s ช่วงต้นๆเนี่ยนะที่ทุกคนมีความเชื่อว่าประเทศไทยเราจะเป็นเสือตัวที่5 the fifth tiger นะครับสุดท้าย ก็เกิดวิกฤตต้มยำกุ้งนะครับแล้วเราก็กลับไปสู่ความเป็นจริง หลังจากนั้นก็มีเรื่องของอินเทอร์เน็ตบูม .com ที่ทุกคนในช่วงนั้นเนี่ยก็คิดว่าโลกเปลี่ยนไปแล้วนะครับดังนั้นราคาหุ้นราคาสินทรัพย์ทุกประเภทเนี่ย มีเหตุผลอธิบายว่าทำไมถึงต้องสูงในระดับนั้นแต่สุดท้ายก็ไม่ใช่ไม่ถึง10ปีหลังจากนั้นนะครับก็มีความเชื่อว่า เราเอาหนี้ไม่ดีมารวมๆกันแล้วมันจะกลายเป็นหนี้ดีได้นะครับสุดท้ายก็เกิดวิกฤต ซับไพรม์นะฮะ แล้วล่าสุดปัจจุบันเนี่ยก็คือความเชื่อเรื่องของ AI นะครับว่า AI จะเป็นตัวเปลี่ยนทุกอย่างดังนั้นวิธีการทำ valuation วิธีการประเมินมูลค่าสินทรัพย์ที่ใช้มาในอดีตเนี่ยใช้ไม่ได้แล้วอีกต่อไปนะครับส่วนตัวผมมี มันอาจจะใช่ก็ได้นะครับสักวันหนึ่งเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามี paradigm shift ที่เขาเคยใช้คำนี้กัน มีการเปลี่ยนแปลง ในเชิงโครงสร้างที่ทำให้วิธีการคิดหรือวิธีการ ประเมินมูลค่าหรือทิศทางเนี่ยนะฮะมันเปลี่ยนไปอย่างแท้จริงนะแต่ผม ด้วยประสบการณ์ที่สะสมมาเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าดีที่สุดก็คือกระจายความเสี่ยงไว้ก่อน นะครับแล้วก็จริงๆถ้าขออนุญาตนิดหนึ่งเนี่ยก็อยากที่จะเล่าว่า ช่วงนี้เป็นช่วงแรกในรอบหลายปีนะครับที่ผมคุยกับ ทาง ผู้จัดการกองทุนที่ดูแล เงินออมของผมเนี่ยว่า ผมขอปรับสัดส่วนการลงทุนนะครับต่อก่อนหน้านี้นี่ก็คือรักษาสัดส่วนการลงทุนในสิ่งที่ผมเรียกว่า balance portfolio ของผมเนี่ยมาโดยตลอดเกือบ10 ปีไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับเที่ยวนี้นี่เพิ่งขอเปลี่ยนอย่างไรก็คือขอเปลี่ยนว่า จากเดิม ที่ถือหุ้นอยู่ประมาณ 55% ของพอร์ตนะครับผมขอปรับลดลงมาเหลือ 35 ซึ่งสำหรับผมนี่ก็คือค่อนข้างเรื่องใหญ่แล้วยังแตะไว้นะครับยังไม่ได้ทิ้งแต่ก็มีความรู้สึกว่า เราควรที่จะ ปรับสู่ความเสี่ยงหรือความไม่แน่นอนที่ในสายตาของผมเนี่ยมันเป็นที่ประจักษ์มากขึ้นเรื่อยๆคราวนี้ ลองมาดู ตัวสัญญาณการบ่งบอกความเปลี่ยนแปลงในเชิงลึกเพิ่มขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับอย่างเช่นราคาทองคำ ราคาทองคำที่ปรับสูงขึ้นมามากผมเห็นข่าวเมื่อวานว่ามันปรับลงมาแรงใช่ไหมครับเมื่อวานนี้แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันปรับขึ้นสูงมาก ในช่วงแรกๆเนี่ยมันก็มีเหตุผล ในการอธิบายความเคลื่อนไหวของราคาทองคำที่ผมคิดว่าสอดคล้องกับวิธีคิด เดิมๆที่เราคุ้นเคยกับทองคำในฐานะ Safe Haven นะครับในฐานะที่พึ่ง ในช่วงที่โลกมีความเสี่ยงนั่นก็คือราคาทองคำเนี่ยปรับขึ้นเราจะจำได้นะครับประมาณ3ปีก่อนหน้านี้เนี่ย จุดเริ่มต้นเนี่ยก็คือสงครามรัสเซียยูเครน แล้วก็ นโยบายของทางสหรัฐอเมริกาตอนนั้นนะครับที่ได้เข้าไป ยึด ทุนสำรองหรือยึดหลักทรัพย์หรือทรัพย์สินของ ที่เป็นดอลลาร์นะครับของรัสเซียนะฮะอายัดเอาไว้นะมันก็เลยทำให้เกิดความกังวลนะครับในประเทศต่างๆที่ถือดอลลาร์เป็นทุนสำรองตัดสินใจว่าควรที่จะกระจายความเสี่ยงเพราะมีความเสี่ยงทางด้าน geopolitics เกิดขึ้นนะฮะอเมริกาเริ่มใช้ อำนาจที่มีเหนือสกุลเงินดอลลาร์เนี่ยเป็นอาวุธ ก็เลยตัดสินใจตอนนั้นเนี่ยสลับสับเปลี่ยน มาถือทองคำมากขึ้นโดยธนาคารกลางของหลายๆประเทศช่วงนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่ทำให้ราคาทองคำเพิ่มสูงขึ้น แต่ถ้าเรามาวิเคราะห์ในเชิงลึกในช่วงท้ายๆนี่เลยเนี่ย กลับไม่ใช่ธนาคารกลางแล้วนะครับที่เป็นผู้ดันราคาหุ้นขึ้นไปนะกลับกลายเป็นนักลงทุนรายย่อยนี่แหละ นะ วิธีการที่ดูดีที่สุดคือถ้าเราไปตามร้านทองไม่ว่าจะที่นี่หรือที่เกาหลีที่ไหนก็ตามนะครับเราก็จะเห็นพฤติกรรมแบบนี้ แต่สถิติที่ชัดเจนที่สุดเนี่ยก็คือไอ้ตัว ETF ทองคำนั่นแหละ นะฮะซึ่งในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยปี 2025 ปีนี้นะครับ มูลค่าของ ETF ทองคำเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ 9 เท่า นะฮะสูงมากซึ่ง ทำให้ ความต้องการหรือ demand การซื้อทองคำในตลาดโลกโดยรวมเนี่ย ที่มาจากกองทุน ETF ก็คือพูดง่ายๆรายย่อยเนี่ย เพิ่มสูงเป็นถึงประมาณ1 ใน 5 ของการซื้อทองคำมากที่สุดความหมายคืออะไรความหมายคือตอนนี้เนี่ย มันกลายเป็น กระแสนะครับลงไปถึงระดับรายย่อยทั่วโลกแล้วนะทุกครั้ง ที่กระแสเรื่องใดก็แล้วแต่เนี่ยลงไปถึงระดับรายย่อยแย่งกันซื้อเนี่ยนะจะเป็นจังหวะที่พวกนักลงทุนอาชีพเนี่ยเริ่มกังวลเสมอนะครับว่าพ้นกลุ่มนี้ไปแล้วเนี่ยมันเหลือใครไหมที่ยังไม่มีทองคำในมือ นะครับก็คือคำตอบโดยปกติก็คือไม่มีแล้วเพราะโดยปกติรายย่อยคือกลุ่มสุดท้ายนะครับที่จะตามมา ในแต่ละประเภทสินทรัพย์นี่ก็คืออาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ ราคาทองคำอาจจะตกเมื่อวานแล้วก็แน่นอนที่สุดมีแนวโน้มโอกาสที่จะมีความหวือหวาเพราะฉะนั้นราคาทองคำเนี่ยมันไม่ได้ส่งสัญญาณให้กับเรานะครับในแง่ของทิศทางของโลกระดับการประเมินความเสี่ยงสถานการณ์ของโลกได้เหมือนแต่ก่อนนะครับแต่มันก็ยัง มีผลของมันอยู่ไม่มากมาดูหุ้น นะฮะ S&P 500 เนี่ยนะฮะแน่นอนที่สุด ปรับเพิ่มอยู่ในช่วงกระทิงอย่างต่อเนื่องนะฮะแต่พอลงไปวิเคราะห์เนี่ยเราจะเห็นว่า10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย หุ้นที่เราเรียกว่า Magnificent 7 Mag 7 หุ้นเทค ขนาดยักษ์เนี่ยนะครับ7บริษัทเนี่ย ได้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นประมาณ10 เท่า นะฮะในช่วงเวลาเดียวกัน10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ตัวดัชนี S&P 500 ถ้าเอา Mag 7 ออกนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็เพิ่มนะครับแต่เพิ่ม ขึ้นเพียงแค่ประมาณ 1.5 เท่า นะต่างกันประมาณ 7-8 เท่าอะครับ พูดง่ายๆก็คือราคาของตัว S&P 500 ดัชนี S&P 500 ที่ปรับเพิ่มขึ้นมาเนี่ย ส่วนหนึ่งเป็นเพราะเศรษฐกิจโดยรวมดีนะครับส่งผลกระทบให้กับผลประกอบการของบริษัททั่วไปดีแต่ก็ไม่ได้มากนะเพิ่มขึ้นประมาณ1เท่าเศษๆช่วง10 ปี แต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือมาจากผลประกอบการของเพียงแค่7บริษัท นะครับตรงนี้เนี่ยมันบ่งบอกอะไรให้กับเรา มันชี้ถึงความเปลี่ยนแปลง อย่างมีนัยยะมากแค่ไหนนะครับในโลกโดยเฉพาะโลกที่นำด้วยการผลักดันทางด้านเทคโนโลยีนะก็อีกนะครับ ประสบการณ์ในฐานะลงทุนมองย้อนกลับไปเนี่ย เราก็จะเห็นนะครับว่าจริงๆเนี่ย ไอ้กลุ่มบริษัทหรือกลุ่มธุรกิจที่เป็นผู้นำ เศรษฐกิจของโลกเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะฮะโดยเฉพาะที่สหรัฐอเมริกาของประเทศไทยเราอาจจะไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับ20 ปีย้อนหลังไปเราก็จะเห็นชื่อเดิมๆปตท. SCB นะฮะปูนซีเมนต์การท่าอากาศยานชื่อเดิมๆไม่ค่อยเปลี่ยนซึ่งสำหรับผมเนี่ยมันเป็นหนึ่งในสาเหตุ ตัวเสียงสะท้อนนะครับให้เราเห็นว่านี่คือสาเหตุที่เศรษฐกิจเราไม่โตนะฮะเพราะว่ามันไม่มี dynamic มันไม่มีการเปลี่ยนแปลงใครใหญ่ก็ใหญ่ต่อไปนะครับแล้วยิ่งใหญ่ยิ่งได้เปรียบนะฮะก็ทำให้ บริษัทที่เล็กกว่าอาจจะเข้ามาแข่งยากมันก็เลยขาดการเติบโตทางเศรษฐกิจนี่คือมุมมองของผมเทียบกับสหรัฐอเมริกาที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะฮะ20 ปีที่แล้วนะครับหลายท่านอาจจะจำได้นะครับ top บริษัท GE อย่างเงี้ยนะฮะสมัยนั้นเนี่ยโอ้โหพูดชื่อ CEO ของ GE คือแจ็คเวลช์นี่คือทุกคนต้องเคารพนะฮะว่าเป็นกูรูแต่อะไรเป็นทองหมดนะฮะวันนี้ GE หายไปไหน Exxon ในยุคสมัยนั้นก็ไม่มีใครคาดฝันนะครับว่า บริษัท ผู้ผลิตน้ำมันเนี่ยนะจะไม่เป็นหนึ่งในบริษัทที่มีมูลค่าสูงที่สุด ใน ตลาดหุ้นอเมริกาหรือในตลาดโลกนะฮะแต่วันนี้ Exxon ก็ไม่ได้ติดอันดับเลยนะครับWalmart ตอนนั้นก็คือครองตลาด แล้วก็เป็นหนึ่งใน top 5 บริษัทที่มีมูลค่าสูงสุดนะฮะก็ไม่มีใครคิดหรอกครับว่ามันจะมีโมเดลการทำธุรกิจแบบ Costco นะครับมาเบียดพื้นที่ของเขา คือความเปลี่ยนแปลง มันเกิดขึ้นตลอดเวลา แต่ใน เวลาหนึ่งเนี่ยบางทีเรามองไม่เห็นนะครับว่าความเปลี่ยนแปลงนั้นมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่และอย่างไร หรือแม้แต่กับใครนะครับ อันนี้เรามาดูตัว Mag 7 เนี่ยเพราะว่ามันมีนัยยะความสำคัญมากจนเราปฏิเสธที่จะมองมันไม่ได้นะครับว่ามันกำลังส่งสัญญาณอะไรบางอย่างให้กับเรา ถ้าสมมติ ตลาดหุ้นหรือนักลงทุนเนี่ย คาดการถูกนะฮะก็คือ Mag 7 นี่คือบริษัทที่จะเปลี่ยนโลก นะฮะที่จะเปลี่ยนโลกนี่คือสาเหตุที่โอ้โห มูลค่า ของมันถึงได้มหาศาลขนาดนี้ และแนวโน้มตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าเขากำลังเดินไปสู่การเปลี่ยนโลกจริง นะฮะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึง AI นิดหนึ่งเราจะพูดถึงเม็ดเงินการลงทุนของ 7 บริษัทนี้ ในเทคโนโลยี AI นะครับ แต่ถ้าสมมติประวัติศาสตร์ มันก็ไม่ผิดเหมือนกัน นะสุดท้ายเนี่ย ก็คือมันจะต้องมีผู้แพ้ผู้ชนะเนี่ยนะฮะ คำถามก็คือ ในฐานะนักลงทุนก่อนเลยนะ อะไรจะ มาเป็นผู้ disrupt Mag 7 นะฮะ เราอาจจะลงไป ตั้งคำถามในเชิงลึกลงไปอีกระดับหนึ่ง ยกตัวอย่างครับว่า สักวันหนึ่งเนี่ยมันจะมีอะไรมาแทน iPhone ไหม นะ iPhone ยังไงก็ยังเป็น แหล่งที่มาของรายได้ของ Apple อยู่กว่า 50% นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีวันไหนไหมที่ พวกเราไม่ใช้แล้วโทรศัพท์มือถือ มันจะมีเทคโนโลยีอื่นมาแทนที่อาจจะสะดวกกว่าชิปฝังในหัวหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะหรืออาจจะเป็นโทรศัพท์ยี่ห้ออื่นก็ได้ เหมือนกับที่ iPhone เคยเบียด BlackBerry หรือ Nokia มานะฮะอะไรจะเป็นตัว disrupt จะมีไหมนะครับหรือ Google นะฮะวันนี้เราเริ่มเห็นสัญญาณว่าไอตัว LLM เนี่ยอย่าง ChatGPT เนี่ยมันอาจจะเป็นตัวที่จะมา disrupt ตัวโมเดลของ Google ก็ได้ จะส่งผลยังไง กับราคาหุ้นของเขาหรือไม่ NVIDIA นะฮะจะมีชิปที่มีมาตรฐานคุณภาพที่เหนือกว่า จากจีนมาแทนไหม หรืออาจจะมีเทคโนโลยี อื่น ๆ ที่ทำให้เราพึ่ง Data Center น้อยลงนะครับ แล้วก็ทำให้ความต้องการของชิปจาก NVIDIA เนี่ยลดลงไปด้วย ผมไม่มีคำตอบนะครับ แต่ ผมก็อด คิดไม่ได้ว่าคำตอบสุดท้ายอีก 5 ปี 10 ปีนะฮะมองย้อนกลับมาเนี่ยคำตอบก็คือมันจะมีการเปลี่ยนแปลง มันจะมี disruption เกิดขึ้นนะครับและ Mag 7 ก็ยังอาจจะมี Mag 7 อยู่ แต่อาจจะไม่ใช่ชื่อเดิมก็ได้ แน่นอนที่สุด AI จากที่เมื่อประมาณ 5-6 ปีก่อนเนี่ยทุกคนพูดถึงบล็อกเชนนะฮะแล้วก็มีความรู้สึกโอเค ตอนนี้มองไม่ค่อยเห็นละว่าบล็อกเชนมันมีประโยชน์นั่นแหละ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นแบบประโยชน์ระดับที่จะถึงกับเปลี่ยนโลกซะทีเดียวนะฮะตัวคริปโตก็ไม่ได้มาเปลี่ยนระบบการเงินซะทีเดียว แต่ว่าก็กลายเป็นสินทรัพย์เสี่ยงอีกประเภทหนึ่งนะครับที่ เรียกว่า alternative investment ที่เราสามารถที่จะเลือกลงทุนได้ แต่นอกจากนั้นก็ยังไม่ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจนแต่ AI เนี่ยต่างกันนะครับ ซึ่งเราก็วัดได้อีกนะอย่างเช่นในกรณีของตัว ChatGPT เนี่ย ตามสถิตินะครับ ในช่วงประมาณ 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยอัตราการเติบโตการใช้งานของ ChatGPT เนี่ย สูงถึง 3 เท่ามากกว่า อัตราการเติบโตการใช้ Facebook หรืออัตราการเติบโตในการใช้ Google ในช่วงพีคของ 2 แอปนั้น ในช่วงที่ Google โตที่สุดเนี่ยนะฮะก็ยังโตช้ากว่า ChatGPT ตอนนี้เนี่ย3เท่า ในแง่ของ การใช้งาน นะเพราะฉะนั้นมันของจริง นะของจริงมาแน่นะฮะ และ ที่น่าทึ่งมากเนี่ยก็คือวงเงินการลงทุนนะครับใน อุตสาหกรรม AI นะฮะซึ่ง เรารู้กันอยู่แล้วมันสูงมาก 3 ล้านล้าน เหรียญสหรัฐนะครับที่น่าทึ่งมากกว่านั้นเนี่ยคือมันเป็นการลงทุนโดยบริษัทเอกชนล้วนๆ โดยปกติในอดีตเนี่ยการลงทุน ในด้วยวงเงิน ประมาณแบบนี้เนี่ยนะฮะมันจะต้องเป็นการ ลงทุนโดยรัฐผมฟังผู้เชี่ยวชาญเขานั่งคุยกันในพอดแคสต์นะครับเขาเปรียบเทียบ ให้เห็นการลงทุนใน AI ในยุคปัจจุบันเนี่ย เทียบกับการลงทุนใน Manhattan Project นะครับพวกเราอาจจะเคยดูหนัง Oppenheimer กันมานะครับ Manhattan Project ก็คือ โครงการการลงทุนที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ก่อนหน้านี้นะครับโดยรัฐบาลสหรัฐอเมริกาในการคิดค้นไอ้ตัวระเบิดปรมาณู ในช่วงสงครามโลกนะฮะซึ่งวงเงิน ที่รัฐบาลอเมริกันใช้ ในการลงทุนใน Manhattan Project นั้นเนี่ย มากกว่างบประมาณแผ่นดินของสหรัฐอเมริกาทั้งหมดนะฮะในช่วงปีก่อนเริ่มสงครามโลก นั่นคือสะท้อนว่าเขา ลงเงินไปมากแค่ไหนในโครงการนั้นโครงการเดียว แต่ว่า ปรับ ค่าเงินแล้วให้เทียบเท่ากับค่าเงินในยุคปัจจุบันนะครับ วงเงินที่เราเห็น บริษัทเอกชนหลักๆ ก็คือประมาณ 7 5 6 บริษัทเนี่ยนะฮะลงทุนใน เทคโนโลยี AI ตอนนี้เนี่ยสูงมากถึง 10 เท่า เทียบกับวงเงินที่รัฐบาลอเมริกาได้เคยลงไว้ในโครงการ ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของรัฐที่เคยลงทุนมาคือโครงการแมนฮัตตันนี่คือวงเงินมหาศาลนะครับถามว่าด้วยการลงทุนแค่นี้เนี่ย มันเขาคิดผิดไหมคือเป็นการทุ่มทรัพยากรมหาศาล ซึ่งเทลงทะเลเทลงแม่น้ำซึ่งจะสุดท้ายจะสูญเสียหรือจะมีผลตอบแทนกลับมาที่หรือสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับโลกมนุษย์นะครับในระดับที่เขาคาดคิดกันจริงหรือไม่นะฮะ อันนี้ผมก็ไม่มีคำตอบนะครับผมคิดว่าพวกเราก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างนะครับแต่สุดท้ายเนี่ย สัญญาณที่ กระแสเงินลงทุนกำลัง ส่งให้กับเราเนี่ยก็คือ AI มาแน่และ AI เปลี่ยนแปลงโลกแน่คราวนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราว่า เราจะเกาะกระแสนี้ยังไงนะฮะเราจะปรับตัวยังไงเพื่อรองรับ หรือประยุกต์ใช้เทคโนโลยี AI นี้นะครับแต่ก็อีกครับ ผมมั่นใจว่าสุดท้ายแล้วมันมีผู้แพ้ผู้ชนะ นะฮะเหมือนกับในทุกเทคโนโลยีอาจ จะอยู่กับเราแน่นอนนะครับเปลี่ยนโลกได้แน่นอนแต่ผู้แพ้ผู้ชนะมีแน่นอนมันไม่ sustainable อะครับ มันเป็นไปไม่ได้ที่ทุกเจ้าจะเป็นผู้ชนะนะเพราะนั้นใครจะชนะผมก็ไม่รู้อีกนะฮะ ก็รอดูนะครับว่าเทคโนโลยีมันนำพา ความเปลี่ยนแปลงไปถึงระดับไหนผมเชื่อว่าถ้าเราตามเม็ดเงินเราเห็น ปริมาณมหาศาลที่กำลังถูกเทเข้าใส่ AI เนี่ยมันน่าที่จะเป็นปรากฏการณ์ที่เราปฏิเสธหรือหลีกเลี่ยงไม่ได้ คราวนี้ผมขออนุญาตกลับมาที่เรื่องของประเทศไทยเรานิดหนึ่งนะฮะ สำหรับผม ประเด็นปัญหา ถ้าจะสรุปในประโยคเดียว มองประเทศไทยในเชิงเศรษฐกิจเนี่ยคือปัญหาของเราคือเราไม่มี growth นะฮะเราไม่มี dynamic การพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจถ้ามองในระดับมหภาคก็หมายความว่า GDP เราไม่โตถ้ามองลงไปในระดับครัวเรือนระดับประชาชนก็คือรายได้ไม่เพิ่มนะเรื่องของนโยบายที่สำคัญเนี่ย <coughs> สำหรับประเทศไทยเราวันนี้เนี่ย ถามว่าคืออะไร ถ้าถามผมตัวอย่างเปรียบเทียบที่ค่อนข้างดีนะครับกับสถานะประเทศไทยเราวันนี้เนี่ย ย้อนกลับไปประมาณ10กว่าปี15ปีนะครับไม่เกิน ที่ญี่ปุ่นนะฮะในยุคของ นายกรัฐมนตรีอาเบะนะฮะ <coughs> ขออภัยครับ <coughs> อาเบะเข้ามามีอำนาจ <coughs> วันนั้นเนี่ย เขาได้ผลักดันชุดนโยบายที่เขาเรียกว่า นโยบายธนู3ดอก Three Arrow <coughs> ในยุคที่ ญี่ปุ่นอยู่ท่ามกลาง สภาวะเงินฝืดนะครับอยู่ท่ามกลางช่วง การเข้าสู่การเป็นสังคมสูงอายุนะฮะขาดกำลังซื้อในประเทศแล้วก็ในยุคที่ เขาอยู่ในเงินฝืดยาวนานเนี่ยเพราะว่าสังคมเขาขาดการเปลี่ยนแปลงนะครับมันไม่มี การ ปฏิรูปที่ทำให้แวดวงธุรกิจเขาเนี่ยมีความเป็นสากลก็เลยขาดการลงทุนไม่มีใครเข้าไปลงทุนในญี่ปุ่นนะเขาออกนโยบายนี้มาเนี่ยมันเป็นธนู3ดอก ดอกแรกก็คือนโยบาย การเงินนะครับคือปรับลดอัตราดอกเบี้ย ลงไปต่ำกว่าศูนย์เลยนะครับในจังหวะหนึ่ง แล้วก็ทำ QE เหมือนกับที่ทางสหรัฐเขาทำ ดอกที่2ก็คือนโยบายการคลังนะครับก็คืออัดฉีดเงินงบประมาณนะฮะแล้วก็หนี้สาธารณะของเขาก็เพิ่มขึ้น ดอกที่3เนี่ย เป็นดอกที่สำคัญที่สุดนะครับและจริงๆสำหรับประเทศไทยเราเช่นเดียวกันเนี่ยเป็นดอกที่สำคัญที่สุดสำหรับเราด้วยก็คือดอกเรื่องของการปฏิรูป นะครับคราวนี้เขาต้องปฏิรูปเรื่องอะไรก็ส่วนของเขาเราต้องปฏิรูปเรื่องอะไรเนี่ยก็คือส่วนของเรานะฮะมันมีความคล้ายแต่มันไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียว 100% นะฮะเพราะฉะนั้นถามว่าสำหรับประเทศไทยเราปฏิรูปอะไรบ้างผมไม่ต้องพูดมากครับทุกท่านในห้องนี้ทราบดีอยู่แล้วนะฮะแต่ยังไงมันก็ไม่หนีพ้นเรื่องของ การศึกษาไม่หนีพ้นเรื่องของต้นทุนราคาพลังงานนะฮะไม่หนีพ้น เรื่องของการทำให้เศรษฐกิจเป็น ระบบเสรีจริงๆเสรีในที่นี้หมายถึงการแข่งขันนะครับที่โปร่งใสและเป็นธรรมจริงนะครับ SME บริษัทเล็กบริษัทน้อยบริษัทต่างชาตินะครับที่เข้ามาทำธุรกิจเนี่ยมีความรู้สึกว่าเขามาแล้วมาลงทุนแล้วเขาแข่งขันได้จริงนะฮะนี่คือสิ่งที่เรายังขาดนะครับแล้วก็ล้วนเป็นแต่เป็นเรื่องยาก ในอดีตเนี่ย การปฏิรูปประเทศไทยเราจะเกิดขึ้นได้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากปัจจัยภายนอกบังคับเราทั้งสิ้น นะการปฏิรูปครั้งสำคัญที่สุด ที่ผ่านมาเนี่ยต้องย้อนกลับไปยุค IMF นะครับต้มยำกุ้งที่เขาบังคับเราทำหลายๆเรื่องที่ลำพังตัวเราเองเนี่ย เราไม่กล้าทำ นะครับผมขอใช้คำนั้นแล้วกันนะฮะบางเรื่องคือไม่กล้าทำนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากเห็นเนี่ย ก็คือการพร้อมปฏิรูปการพร้อมการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะฮะ โดยที่ไทยเราเองเป็นผู้กำหนด ไม่ได้รอให้ต่างชาติมากำหนดเพราะถ้าเราเป็นผู้กำหนดเองเนี่ย นะฮะเราจะกำหนดการเปลี่ยนแปลง ให้เป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่อผลประโยชน์ของไทยเป็นที่ตั้งของคนไทยเป็นที่ตั้งได้มากกว่าถ้าเรารอ IMF รอสหรัฐอเมริกาอนาคตอาจจะรอจีนหรือใครคนอื่นนะฮะมากำหนดเงื่อนไขกับเรา นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอเพียงแค่นี้นะครับแล้วก็ขอ ให้ งานนี้ล่วงไปด้วยดีนะครับแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือ ทุกท่านประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจแล้วก็การลงทุนของท่านไม่ว่าจะในทองคำในหุ้นในคริปโตหรือในธุรกิจของท่านเองก็ตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะคุณกรณ์ จาติกวณิชอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะคะ ได้กรุณา speech ในหัวข้อ Future Thailand Shaping the Next Chapter นะคะ
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ